กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ คารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ออนวิภากริฟฟิธนะคะชื่อเล่นชื่อออนชื่อทางธรรมกล้าในธรรมนะคะ ค่ะออน อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะอายุ53ปีค่ะเป็นนักศึกษาวิชชารามนะคะ หลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีปีนี้ปีที่3ค่ะ ค่ะออนก็อยากจะมาแชร์เรื่องสภาวะธรรมเกี่ยวกับการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีล ออนอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ การแบ่งปัน ออนก็มีการเก็บเมล็ดพันธุ์บางส่วนนะคะที่ตัวเองทำนะคะก็มีการเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ด้วยตัวเองเนี่ยบารมีการแบ่งปันนี่น้อยนะคะออนก็เลยใช้วิธีส่งเมล็ดพันธุ์ที่ออนสะสมไว้เนี่ยค่ะไปให้กับ ล่านะคะล่าท่านจะมีพี่น้องเยอะทางโน้นนะคะออนก็ได้ใช้วิธีนั้นแบ่งปันแล้วก็มีส่วนมีพี่น้องบางท่านนะคะที่ออนรู้จักก็ได้ส่ง เมล็ดพันธุ์ไปให้พี่น้องด้วย ซึ่งก็รู้สึกดีนะคะที่ตัวเองได้มีโอกาสได้แบ่งปันแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะคือมีอยากมีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็พี่น้องที่เขาเข้ามานะคะท่านก็เป็นผู้ที่มีศีลด้วยแล้วก็เป็นผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเหมือนกับพวกเราด้วยเราก็รู้สึกว่ายินดีที่ได้แบ่งปัน สิ่งดีๆแบบนี้ออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่ออนอยากจะมาพูดถึงก็คือ การทำกสิกรรมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะคะออนมีความคิดว่าคือที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยให้ที่นา คนอื่นเนี่ยทำนะคะแต่ส่วนในที่นาแปลงนั้นน่ะท่านก็จะให้ออนด้วยในส่วนหนึ่งในใจออนน่ะคิดอยากจะทำเป็นโคกหนองนาในความคิดนะ ก็คิดก็ส่งเงินไปให้พ่อกับแม่ว่าจะให้ท่านทำนะแต่ตัวเองน่ะมันไม่ได้ไปใช่ไหมคะตัวเองไม่ได้ไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อกับแม่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะลูก <laughs> จะหาคนจะหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยวางใจค่ะสรุปแล้วก็ไม่ได้ทำพ่อกับแม่ก็ให้ทัดให้คนอื่นเขาเช่านาแล้ว ก็ทำไปนะคะก็แบ่งปันข้าวให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แล้วมาปีนี้นะคะออนว่าออนโชคดีมากเลยอาจารย์บอกว่าจะไปทำนา <laughs> ออนว่าโอ้ทำไมเรา ถึงโชคดีจังเลยมีผู้มีศีลจะไปทำนา <laughs> ให้แม่ทานเราบอกพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่ทำตั้งศีลดีๆนะมีผู้มีศีลจะมาทำข้าวให้กิน ออนก็เลยบอกว่า นั่นแหละค่ะออนก็เลยอยากจะมาแชร์สภาวะตรงนี้ออนรู้สึกว่าเป็นปลาบปลื้มนะคะที่อาจารย์บอกว่าจะรับทำนา <laughs> แม้ว่านาเพียงเล็กน้อยนะคะที่คือตัวเองเนี่ยก็มีความคิดว่าคือบอกแม่นะว่าจะส่งตังไปให้แม่ทำนาเสร็จแล้วก็หว่านถั่วเลยแล้วพอมันงาเริ่มที่ก็แบบไถกบเป็นปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบแม่บอกว่ามันพูดได้นะลูกแต่ทำนี้มันต้องหาคนทำเราก็เลยแบบมันมีความคิดดีๆอยากจะทำแบบนั้นนะคะมีความคิดอยากจะทำแต่ตัวเองไม่มีแรงทำแต่ทีนี้พออาจารย์มีโครงการว่า มาทำนาร่วมกันแล้วก็ ทำผลิตผลเข้าส่วนกลางแล้วก็แบ่งกินแบ่งใช้กันอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า เป็นบุญนะ <laughs> ที่ออนได้มีโอกาสได้ร่วม ในกิจกรรมนี้นะคะซึ่ง มันเป็นกิจกรรมซึ่งเพิ่งออนไม่เคยคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันวางใจไปแล้วนะคะเหมือนกับที่คุณรู้นิดหน่อยพูดถึงว่าคุณรู้นิดหน่อยว่าคุณรู้หน่อยจะไม่ทำนะไม่ทำที่กสิกรรมของคุณรู้นิดหน่อยนะคะออนก็วางใจไปแล้วนะคะออนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรเป็นไปได้สำหรับ ถ้าออนไม่ได้ไปอยู่ที่เมืองไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ยใจก็คิดแต่จะส่งตังไปให้ท่าน ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์พลิกผันตรงนี้นะคะมันออนรู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์นะคะแล้วก็หมู่มิตรดีนะคะ ที่ให้มีโอกาสออนได้บำเพ็ญด้วยนะคะค่ะก็อยากจะแชร์สภาวะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะออน ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ที่นาที่บ้านออนได้มีโอกาสได้มีผู้ไปช่วยทำนะคะ อาจารย์ปิดรับแล้วนะคะ <laughs> ปิดรับแล้วค่ะก็จะเป็นแปลงทดลองอีกแปลงหนึ่งของพวกเรานะคะ ค่ะอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ค่ะต่อ